นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตีนไก่นะตีนไก่เราต้มไว้ละนะเปื่อยละนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลากรายนะครับนะลูกชิ้นปลากรายนะ ผมก็จะใช้กะทิสองกล่องนะใช้กะทิสองกล่องแล้วก็จะ พริกแกงเผ็ดนะครับผสมหน่อยนะแล้วก็พริกแกงเขียวหวาน นะครับอันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับ มะเขือพวงผมไม่ได้ใส่นะอันนั้นจะเป็นต้นมะเขือพวงนะ มะเขือพวงมีนะครับแต่ไม่ได้ใส่นะ เพราะตัดขายหมดแล้ว <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือ นะครับมะเขือแล้วก็ ผงปรุงรสนะครับ นะหรือ รสดีนะครับนะอันนี้ก็เป็นผงปรุงรสเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่าผงชูรสเนาะแล้วก็น้ำตาล นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหระพานะโหระพาแล้วใบมะกรูดนะครับ เดี๋ยวเราไป สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแกงเขียวหวานไก่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวมันมีอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันว่า แกงเขียวหวานมันจะแซ่บขนาดไหน นะครับแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายนะครับแล้วก็ใส่ตีนไก่เข้าไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตีนไก่นะตีนไก่เราต้มไว้ละนะเปื่อยละนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลากรายนะครับนะลูกชิ้นปลากรายนะ ผมก็จะใช้กะทิสองกล่องนะใช้กะทิสองกล่องแล้วก็จะ พริกแกงเผ็ดนะครับผสมหน่อยนะแล้วก็พริกแกงเขียวหวาน นะครับอันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับ มะเขือพวงผมไม่ได้ใส่นะอันนั้นจะเป็นต้นมะเขือพวงนะ มะเขือพวงมีนะครับแต่ไม่ได้ใส่นะ เพราะตัดขายหมดแล้ว <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือ นะครับมะเขือแล้วก็ ผงปรุงรสนะครับ นะหรือ รสดีนะครับนะอันนี้ก็เป็นผงปรุงรสเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่าผงชูรสเนาะแล้วก็น้ำตาล นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหระพานะโหระพาแล้วใบมะกรูดนะครับ เดี๋ยวเราไป ผสมกันเลย นะครับ โอเค เราก็จะใส่ อ่านี่ไปก่อนนะครับ ใส่ไปก่อนเลย กล่องหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะเติม พริกแกงเขียวหวานกะพอประมาณนะครับกะพอประมาณ สูตรตายตัวไม่มีนะครับนะ แล้วเราแกงหม้อใหญ่ จากนั้นก็จะเอาพริกแกงเผ็ดลงไปผสมหน่อยนะครับ ให้มีรสชาติเผ็ดหน่อยนะครับ สีสันสวยงามนะครับนะ โอเค จากนั้นเราก็จะเอามาผสมกันเคี่ยวนะครับ เคี่ยวก่อน เคี่ยวให้แตกมันนิดๆนะครับ พอเราเคี่ยวแตกมันได้ที่นะครับเราก็จะใส่น้ำเข้าไป อันนี้เราก็คอยน้ำเดือดนะครับ แป๊บหนึ่ง พอน้ำร้อนแล้วนะครับผมก็จะใส่ตีนไก่นะ ตีนไก่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ให้น้ำแกงมันเข้า กับตีนไก่นะครับนะ ลูกชิ้นนะครับใส่ลูกชิ้นเข้าไปเลย นะ ลูกชิ้นปลากรายนะครับลูกชิ้นปลากรายแท้นะฮะ นะ โอเค นะครับ เดี๋ยวให้มันเข้า เครื่องแกงก่อนแป๊บหนึ่งคอยให้มันเดือดนะครับนะ อันนี้ผมก็จะ
แล้วเราสบายเราก็ต้องไปซื้อครีมมันเขาบอกแล้วทีหลังขอเบอร์ลุงมาดีกว่าเรา
ปรุงรสนะครับ ปรุงรส สาม
ฮะ
สี่นะครับ
น้ำมาเย็นๆกินหน่อยครับ
จากนั้นเราก็ใส่ผงชูรสเข้าไปนะครับใส่ผงชูรสเข้าไปสองช้อน เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลไปสองช้อนนะครับ
เอ็งเสื้อออกมาตากแดดเปล่าล่ะ
สองช้อนครึ่งอ่ะแถมหน่อย จากนั้นเราก็จะใส่อ่า อ่า ซอสภูเขานะครับใส่ซอสภูเขาไปหน่อยหนึ่งนะครับนะ
ฮะ เออเอาตังแมวเขาห้าร้อยอ่ะ
เราก็จะใส่น้ำปลาไปนิดนึง นะครับ จากนั้นเราก็ ทำการคนนะครับ ทำการคนก่อน
โอ้ได้คิวแรกค่ะวะ
นะครับนะ
เออแม่ก็จองมาตีห้าน่ะกูมุดไปไม่ได้ไม่ได้
พอคนเสร็จแล้วนะครับพอคนเสร็จแล้วก็จะใส่มะเขือนะครับใส่มะเขือเข้าไปเลย
ตักข้าวมาเร็ว
นะเพราะน้ำเดือดแล้วนะครับนะ นะ
โอ้โห เข้ามาเลยปวดท้องเลยนะกูอ่ะ น้ำเข้าตู้ไป
มะเขือก็จะเยอะหน่อยนะครับเพราะมะเขือปลูกเองนะ มะเขือพวงเรามีแต่มะเขือพวงเราไม่ได้ใส่นะครับนะ จากนั้นเราก็จะค้นหน่อย
โหพาใส่หมดไว้ป่ะแม่ซื้อมา
นะครับ โอเค
ห้าบาทเองแหละซื้อมาใส่เยอะหอม
นะครับนะ เป็นไงครับสีสัน
เออ
นะเดี๋ยวคอยมะเขือสุกแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะใส่หัวพานะ เดี๋ยวเราลองชิมไปดูในตัวด้วยนะครับนะ จากนั้นเราจะปิดฝาปั๊บคอยเดือดแป๊บหนึ่งนะครับนะ นี่น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะ ใส่ หัวกะทิลงไปนะใส่หัวกะทิลงไป ให้มันดูสีสันน่ากินหน่อยนะครับนะ
ใช่
อ่า น้ำก็เดือดแล้วโอเคนะครับนะ โอเคเลย อ่ามะเขือได้ที่แล้วนะครับมะเขือได้ที่แล้วนะ มะเขือเราไม่ต้องไปเอาให้มันสุกมากนะเวลามันเหลือแล้วตอนนี้มันเราไปอุ่นนะมันจะทำให้เละนะครับนะ จากนั้นนะครับจากนั้นเราก็จะใส่หัวละพาลงไปนะใส่หัวพากับใบมะกรูด
ตามเก็บอะไรตาม
นะเป็นอันเสร็จจบสิ้นนะครับนะ
เดี๋ยวพ่อก็ต้องไปซื้อขนมจีนนะ
โอเค
ตอนบ่ายนะ
เราก็ใส่หัวละพาเข้าไปนะครับ ใส่หัวพามันก็จะหอมนะ หอมไปเจ็ดบ้านแปดบ้านเลยนะครับนะ นะ หอมไปนู่นแหละ
แต่บ้านก็บ้านเลยนะสามสิบบ้านเลย
อ่า เก้าเก้าบ้านสิบบ้านเลย
โอ้พามันเยอะไงแหละ
นะโอเค นะครับนะ
ห้าบาทเอง
โอเค นะ พอเราคนเสร็จเราได้ที่แล้วนะครับนะ นี่เป็นไงครับ นะ แกงเขียวหวานนะครับแกงเขียวหวานอ่าลูกชิ้นปลากายนะครับ ใส่ตีนไก่นะครับ นี่ โอเคเต็มหม้อเลยนะ อันนี้หม้อเบอร์สามสิบนะครับเนี่ยหม้อเบอร์สามสิบนะ เพราะเรามีตัวกินเยอะนะครับนะ โอเคนะครับ นี่นะครับนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ เราก็จะมีกินอ่าอันนี้ส้มตำนะส้มตำปูนะครับ นะแล้วก็แกงเขียวหวานนะครับ โอเคนี่ กินข้าวอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับนะ <laughs> นะครับนะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อ่าแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนะครับเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะไปเอาขนมจีนมาโซยนะครับตอนนี้รอรอรถรถกำลังติดอยู่นะครับ นะเดี๋ยว เราเอาขนมจีนมากินกันนะครับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับนะกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ มาแล้วครับ นี่ ฮ่าฮ่า ขนมจีนมาแล้วห้าโล อันนี้ก็เป็นกับแกล้มไม่ได้ซื้อผักมานะครับเพราะบ้านนี้เขาไม่กินผักกันนะครับ เขาอนุรักษ์นะฮะ เห็นผักมันเห็นหนอนกันนะครับ นี่นะครับมามาแซบแซบนำกันครับ